สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันมาเด้อพี่น้องมาเจ้าบักเขียนำกัน คมพันธุ์นึ่งพริกนึ่งกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำค่ะพี่น้อง ตำพริกตำกระเทียมก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่มะเขือนะคะนี่ค่ะ ซุปมะเขือค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือซุปมะเขือ อ้าวเสร็จเรียบร้อยใส่มะเขือลงเลยค่ะ นี่ค่ะใส่มะเขือลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ โขกเลยค่ะ ตำเลยค่ะพี่น้อง สูตรเข้มข้นนะคะวันนี้สูตรเข้มข้น แบบง่ายๆเลยค่ะ โขกมะเขือให้ละเอียด ไม่ถึงขนาดละเอียดหรอกค่ะให้แตก นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ซุปมะเขือซุปมะเขือ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะใส่ลงไปสี่ช้อนโต๊ะ ผงชูรสตามลงไปค่ะ ชูรสใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ประมาณครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะจวก ผสมคลุกเคล้ากันเลยค่ะ เอฟ ซี ขาเนี่ยค่ะ ใส่ ใบ ผักชีหอมแล้วก็ต้นหอมลงไปด้วยค่ะนี่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะซุปมะเขือ ตัวเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะโอ้ มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อพวกน่ะโอ้ นึ่งพริกนึ่งกระเทียม นึ่งมะเขือนึ่งทุกอย่างค่ะให้สุก แล้วก็นำมาโขลก รวมกันนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้น สี่ช้อนโต๊ะใส่ผงชูรสครึ่งช้อนชา แซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะเด้อพี่น้องซุปมะเขือ นี่ค่ะเดี๋ยวภูมิพันธ์จัดใส่ถาดให้ดูนะคะนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะซุปมะเขือซุปมะเขือนึ่งผักบุ้งนึ่งมะเขือค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อซุปมะเขือนึ่งผักค่ะ นึ่งผักบุ้งค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ